หลวงศรีรัตนากรเหรอเอ้ยนี่ ลูกรักลูกสาวท่านเหรอ เฮ้ยเป็นไปได้ยังไงเนี่ยขนาดพ่ออยู่ภูเก็ตนะยังรู้กิตติศัพท์ของท่านเลยว่าท่านนะหวงลูกสาวเข้าขั้นเกรดเอเลยนะ
ท่านใจดีออกจ้ะ ฉันยังเคยไหว้ท่านในบ้านนี้มาแล้วท่านเมตตาไม่ไล่ยิงฉัน
อ้าวแล้วลูกสาวท่านทำมาหากินอะไรล่ะลูกเรียนหนังสือไหมแล้วเขารู้หรือเปล่าว่าสาโรจน์รักเขา
รู้จ้ะ เพราะว่าเพื่อนสนิทกันเนี่ยปากมันลำโพงทุกคนนะจ๊ะ
เขามีท่าทียังไงก็รู้บ้าง
ก็ตอนแรกเขาขวางเพราะหมั่นไส้ที่ฉันสอบได้ที่หนึ่งของประเทศ แต่ตอนนี้ก็เลิกขวางแล้วเพราะว่าถึงอย่างไรเขาก็เรียนสู้ฉันไม่ได้ไม่ว่าจะพยายามขนาดไหน เรียกว่าแพ้ขาดมาตั้งแต่ในมุ้งแล้วจ้ะ
แล้วหน้าตาเป็นยังไงล่ะลูก
แม่จำนิสิตหญิงที่ถามว่าพ่อแม่เป็นใครและเขายกมือไหว้เมื่อเช้านี้ได้ไหมจ๊ะคนที่ชื่อซิรี
ว้ายตาเถนหกตกกระโถน